เด็กอ้วนพาเที่ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวจังหวัดชลบุรีกันนะคะ เป็น one day trip นะคะ 4 วัดดังของจังหวัดชลบุรีนะคะ จะมีวัดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมกันนะคะ สำหรับ 4 วัดดังนะคะ ที่เราเลือกมาให้เพื่อนๆนะคะ เขาก็จะอยู่ใกล้กันเลยนะคะ เดินทางไม่ไกลกันเดินทางไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดินทางง่ายมากเลยนะคะ แถมอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันเลยนะคะ อยู่โซนเดียวกันเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเริ่มจากวัดไหนไปวัดไหนก่อนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายวัดนะคะ ที่เรายังไม่พาเพื่อนๆไปนะคะสำหรับวัดแรกนะคะ ก็เป็นวัดเขาช่องลมนะคะ อยู่ตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากทางหลวงหมายเลข7เลี้ยวซ้ายจากแยกแม่กิมบวยนะคะ เข้ามา 25 กิโลเมตรนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว 20 กิโลเมตร ภายในวัดช่องลมนะคะ เขาก็จะมีโบสถ์มหาอุดนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆเข้ามากราบพระประธานด้านในโบสถ์นี้นะคะ โบสถ์มหาอุดก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่อมาเราก็เดินออกมาไหว้พระปิดทองอยู่ด้านนอกนะคะ อยู่ด้านข้างของโบสถ์เลยนะคะ วัดเขาช่องลมนะคะ เขาก็จะมีชื่อเสียงนะคะ โด่งดังทางด้านท่านท้าวเวสสุวรรณทรงราหูนะคะ หรือว่าท้าวท่านทองล้นนะคะ ก็จะมีความสูงประมาณ 9.9 เมตรนะคะ
องค์นะครับวัตถุมงคลที่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ 12นิ้วหรือ 9นิ้วนะครับลด 30% นะครับก็นะครับจากองค์ 2,800 เหลือ 2,000 นะครับลดให้800 เลยนะครับ
วันที่เราไปนะคะก็จะเป็นวันหยุดนะคะก็จะมี คนนะคะ เพื่อนๆหลายท่านเลยนะคะมาทำบุญเนื่องจากวันเข้าพรรษากันนะคะ
องค์ 2,300 นะครับราคา 2,300 ลดเหลือ 1,600
ท่านท้าวทองล้นนะคะ ก็ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นสีทอง ตั้งสง่าเลยนะคะ แล้วก็รอบๆนะคะ ก็จะมีพระราหู พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลาย องค์เลยนะคะ ต่อมาวัดที่2นะคะ วัดหุบบอนวนารามนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากวัดเขาช่องลมนะคะ ประมาณ 5 กิโลเมตรเองนะคะ ออกจากวัดเขาช่องลมมาแล้วขับตรงมาอย่างเดียวเลยนะคะ 5 กิโลเมตรนะคะ เรามาต่อกันที่วัดที่2เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านท้าวมั่งมหาเศรษฐีนะคะ สามารถมากราบก่อนเข้าไปด้านในวัดได้นะคะ สำหรับวัดที่2นะคะ เราก็จะอยู่กันที่วัดหุบบอนวนารามนะคะ ก็จะอยู่ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะอยู่ละแวกใกล้เคียงกันเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราถือโอกาสพาเพื่อนๆนะคะ มาทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษากันนะคะ วัดหุบบอนวนารามนะคะ เราเคยพาเพื่อนๆมาแล้วนะคะ1ครั้งนะคะ สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักหมุดให้นะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับเพื่อนๆ ท่านไหนที่อยากทราบเส้นทางนะคะ แล้วก็อยากชม วัดหุบบอนวนารามแบบเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันได้นะคะ คลิปเก่าๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะสำหรับวัดหุบบอนวนารามนะคะ ที่วัดนี้ถือว่าเป็นต้นตำรับสำหรับการเจิมลายมือนะคะ เจิมลายมือเปิดทรัพย์เปิดดวงมหาเศรษฐีนะคะ ใครเป็นสายมูไม่ควรพลาดเลยนะคะ ตามเรามาทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปมูกันนะคะ สำหรับภายในวัดนะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเยอะเลยนะคะ ที่ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชานะคะ ภายในวัดก็จะมีองค์พญานาคองค์ใหญ่นะคะ หรือว่าท้าวเวสสุวรรณแก้วสารพัดนึกนะคะ
ตลอดกาลละนานเทิน
ค่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศรอบๆภายนอกนะคะ
โยมได้สังฆทานชุดใหม่อ่ะไปยืนรอหลบในโลกแป๊บหนึ่งลุกขึ้นยืนทั้งหมดเลยลูกแล้วถ้าใครมีซองปัจจัยที่เตรียมมานะลูกนะไม่ต้องมาถวายพระ
บารมีหลวงปู่ทรง
พอถวายสังฆทานเสร็จปุ๊บแล้วเอาซองไปใส่ตู้เลย
นะคะวัดหุบบอนวนาราม
ลุกขึ้นยืนทั้งหมด
ต่อมานะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดหุบบอนวนารามนะคะ ก็คือเสาโทริอิแดงนะคะ หรือว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ที่เพื่อนๆมาแล้วก็ไม่ควรพลาดนะคะ ที่จะไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะของวัดนะคะ สามารถมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะคะ มีร้านค้ามีร้านอาหารนะคะ ให้เราได้เลือกซื้อเลือกหากันนะคะ อยู่ด้านข้างวัดเลยนะคะ อ๋อแล้วก็ก่อนกลับนะคะ ก็เราก็ไปไหว้สมเด็จองค์พระปฐมนะคะ และพระนอนนะคะ อยู่ด้านหน้าวัดเลยนะ ค่ะ ต่อไปเราไปวัดที่3กันเลยดีกว่านะคะ สำหรับวัดที่3นะคะก็คือวัดเนินตองนะคะอยู่ห่างจากวัดหุบบอนวนารามนะคะเพียงแค่4กิโลเมตรเองนะคะก็ขับตรงมาอย่างเดียวเลยนะคะเป็นถนนเส้นตรงเลยนะคะ วัดเนินตองก็จะอยู่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ภายในวัดนะคะก็จะมีท่านท้าวเวสสุวรรณองค์ศักดิ์สิทธิ์นะคะและมีพระอุโบสถสีทองสวยงดงามเลยนะคะตั้งเด่นเลยนะคะขับรถผ่านไปผ่านมายังไงก็ต้องสังเกตเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระประธานด้านในโบสถ์กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะพาเพื่อนไปเดินชมบรรยากาศรอบๆวัดเนินตองนะคะ สำหรับวัดเนินตองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนไปที่ไหว้พระกันที่วัดเขาตะแบกวัดเขาช่องลมวัดหุบบอนวนารามนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่วัดเนินตองด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็จะอยู่เส้นเดียวกันเลยนะคะ ภายในวัดนะคะก็จะเป็นบรรยากาศเงียบสงบนะคะแล้วก็ยังมีน้องสัตว์น่ารักน่ารักนะคะให้เราได้ชมกันด้วยนะคะ แต่น้องคนนี้น่ะอาจจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ ภายในวัดนะคะเขาก็จะมีจุดเด่นเป็นโบสถ์สีทองมีท่านท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปอีกหนึ่งวัดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ one day trip นะคะ4วัดดังของจังหวัดชลบุรีนะคะเพื่อนๆก็ออกจากวัดเนินตองมานะคะก็ขับรถข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะมีซอยนะคะเขียนว่าวัดเขาตะแบกนะคะเลี้ยวซ้ายขับตรงมาประมาณ5กิโลเมตรเองนะคะเพื่อนๆค่ะ วัดเขาตะแบกนะคะก็จะอยู่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนนะคะไปทำบุญไหว้พระกันนะคะเนื่องในวันเข้าพรรษานะคะ พร้อมกับชมบรรยากาศรอบๆวัดเขาตะแบกนะคะปัจจุบันนะคะอัปเดตนะคะ วันเข้าพรรษานะคะ และอัปเดตปัจจุบันนะคะ สำหรับวัดเขาตะแบกนะคะ ก็จะอยู่ กลางหุบเขา วัดเขาตะแบกนะคะ เขาก็จะมีไฮไลท์นะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นสะพานสีขาวนะคะ ทอดยาวไปหาภูเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อดีกว่าเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดไฮไลท์แล้วนะคะ นั่นก็คือสะพานกระจกนะคะ หรือว่าสกายวอล์กนะคะ ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ที่ทำให้เราเดินไปอยู่บนอากาศเลยนะคะ สำหรับความสูงนะคะ สะพานกระจกของวัดเขาตะแบกนะคะ ก็จะอยู่ที่ สูงจากพื้นประมาณ 25 เมตรนะคะ แล้วก็มีความยาว 22 เมตรนะคะ และตอนนี้นะคะเขาก็จะมีทางเดินนะเดินไปสุดทางเลยนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะคะ เราส่งตัวแทนไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ส่วนเราก็เดิน ย้อนกลับมานะคะ แล้วก็เดินขึ้นเขาไปไหว้พระด้านบนนะคะ แล้วก็เดิน ลงมากลับลงมาอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งเส้นทางลงเขาเส้นทางนี้นะคะ ก็จะเดินลงไปที่สะพานสีขาวที่เราเดินมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ขึ้นได้หลายเส้นทางนะคะ จะเดินรอบเขาหรือว่าจะเดินขึ้นตรงนี้นะคะ ก่อนกลับเราก็จะมาไหว้พระพุทธรูปสำคัญอีกหนึ่งจุดนะคะ วันนี้นะคะ เราเด็กอ้วนพาเที่ยวนะคะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ